สวัสดีครับพบกับช่อง HERO IN HOME อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมา ทำการ ตรวจเช็ค แอร์ ยี่ห้อ Panasonic นะครับ แอร์ Panasonic นะครับโมเดลนะครับ CU-C18 GKT นะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาหลายปีแล้วนะครับ1เฟส 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะครับ กระแสไฟกินอยู่ที่ 7.7 แอมป์นะครับ สารทำความเย็นประสิทธิภาพ 5,400 วัตต์ กำลังไฟ 1,610 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ ผมติด ตั้งมา คอมตัวนี้เป็นคอมของ Matsushita Electric นะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อพานา ก็คือคอยก็จะยังเป็นคอย ทองแดงอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นคอยทองแดงนะครับทนมากนะครับ แต่อาการวันนี้ก็คือ แอร์ไม่เย็นนะครับ อาการคือไม่เย็น แต่ผมลอง เปิดฝาครอบดู ปรากฏว่า คอมเพรสเซอร์ไม่เดินนะครับ แต่ร้อนนะครับ คอมเพรสเซอร์ร้อน แต่ไม่เดินนะครับ น่าจะ เกิดจากตัว capacitor ตัวนี้นะครับ ไม่มีกำลังขับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง วัดค่า capa ดูก่อนนะครับ ถอดสายวัดค่ากันดูเลยนะครับ ว่าค่า capa ตัวเนี้ย อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดค่าออกมาถอด capa ออกมาก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราถอดตัว capacitor ขับคอมเพรสเซอร์ออกมาแล้วนะครับ ก็มาดูค่าอยู่ที่ 45 ไมโครฟารัดนะครับ 400 โวลต์ AC นะครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดค่าดูก่อนนะครับว่า ถ้าค่ามันไม่ได้แสดงว่าตัวนี้ เป็นตัวเจ้าปัญหานะครับ ปรับย่าน ไปที่ ไมโครฟารัดนะครับ อันนี้จะขึ้นเป็นที่นาโนฟารัดนะครับ เราลองวัดดูนะครับ จิ้มไปที่ขั้วเลยนะครับสองขั้วนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแค่551นาโนฟาราดเองนะครับ ก็เท่ากับว่าคาปาตัวนี้ เสื่อมแล้วนะครับ เหลือ551นาโนฟาราด จากเดิมต้องใช้อยู่ที่45ไมโครฟาราดนะครับ ซึ่งค่าต่ำมากๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้กันแล้วก็ลอง test เครื่องดูนะครับ ตอนนี้ผมไปได้อะไร เก่าเก็บมานะครับ ก็คือ cap run นะครับ capacitor 45 ไมโครฟาราดนะครับ 440 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ใส่ดูนะครับ ใส่กับแฟเหมือนเดิมนะครับ สายสีฟ้าจะอยู่ขั้วเดียวกันนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวอ้วนกว่าของเดิมนะครับ ก็เลยใส่ค้างล่างไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่ล็อกไม่ให้มันหลุด ก็สีแดงนะครับ ครับ ใส่แล้วเดี๋ยวเราจะไปลอง test แอร์ ข้างล่างดูก่อนนะครับ เพราะว่าตัวคอยล์เย็นอยู่ด้านล่างนะครับ ตามไปเปิดแอร์ดูกันเลยนะครับ หลังจากเปิด circuit breaker แล้วเราเปิดแอร์นะครับ ก็ต้องรอ สัก 3 นาทีนะครับ คอมถึงจะเริ่มทำงานนะครับ ตอนนี้พัดลม แอร์ก็ทำงานแล้วครับ แต่อุณหภูมิ ยังอยู่ที่ 31 องศานะครับ ตอนนี้อุณหภูมิยัง เป็นอุณหภูมิห้องอยู่นะครับ 31 องศานะครับ เดี๋ยวรอ ว่าคอมทำงานไหม 3 นาทีนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ น้ำยาน่าจะเริ่ม คอมน่าจะเริ่มทำงานแล้วนะครับ เพราะว่ามีลมเย็นออกมาแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ลดลงไปเหลือ 28 27 องศานะครับ ก็แสดงว่าแคปรันที่เราเปลี่ยนมาใช้ได้นะครับ คอมเดินทำงานปกติแล้วนะครับ ตอนนี้แอร์ก็เริ่มเย็นแล้วครับ ก็ถ้าใครที่มี ปัญหาเคสแบบเดียวกันนี้นะครับ ก็คือ ตัวแอร์ทำงานปกติ แต่ อาการคือไม่เย็นนะครับ ไม่มีลมเย็นมีแต่ลมนะครับ ไม่เย็น เหมือนคอมไม่เดินนะครับ ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า cap run ของคอมเพรสเซอร์แอร์ เสื่อมสภาพนะครับ จริงๆก็น่าจะสมควรเสื่อมนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ติดตั้งมาน่าจะเกือบ10 ปีแล้วครับ น่าจะ10 กว่าปีได้แล้วครับ10 กว่าปีได้แล้ว อายุนานพอสมควรก็ ตัวแคปรันก็เสื่อมไปตาม กาลเวลานะครับ เพียงแค่เปลี่ยนแคปรัน ตัวละ100 กว่าบาท นะครับ ก็แอร์กลับมาทำงานได้ปกติแล้วนะครับ อุณหภูมิก็ ลดลงไปเหลืออยู่ที่ 23 องศาแล้วนะครับ ตอนนี้เย็นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ คอยล์ร้อนกันดีกว่านะครับ ว่า คอยล์ร้อนเนี่ยกินกระแสเท่าไหร่นะครับ ถ้ากินกระแสตาม nameplate ก็ถือว่า อาการแอร์ทำงานปกติแล้วนะครับ ตามไป
ตอนนี้เราพามาดูที่คอยล์ร้อนแล้วนะครับ พัดลมก็ทำงานปกตินะครับ แรงนะครับ คอมเพรสเซอร์เสียงคอมเพรสเซอร์ทำงาน ก็น้ำยาก็เย็นแล้วครับ ตอนนี้กินกระแสอยู่ที่ 8.1 แอมป์นะครับ เท่ากับว่า กินกระแสมากกว่า nameplate นะครับ 7.7 แอมป์นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนติดตั้งเนี่ย ช่างแอร์ติดตั้งเติมน้ำยา มากหรือน้อยเกินไปจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตอนนี้กินกระแสอยู่ที่ 8.2 นะครับ เส้นนี้ อ๋อ คอม ตัวคอมกิน 6.2 6.3 นะครับ แต่ถ้ารวมตัว คอย รวมทั้งหมดจาก ตัวแอร์ทั้งหมดก็กิน 8.2 นะครับ เท่ากับว่า น่าจะกินกระแสมากกว่า ตาม nameplate นะครับ แต่ว่าก็ทำงานได้ปกติเย็นแล้วนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ อาจจะกินไฟเพิ่มขึ้น <coughs> อาจจะเกิดจาก คอยล์ร้อนสกปรก ก็เป็นได้นะครับ หรือว่าคอยล์เย็นสกปรกก็เป็นได้นะครับ มันก็เลยกินไฟ มากขึ้น คลิปนี้ก็คงจะ ไม่มีอะไรคงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากท่านใดที่บ้านท่านมีเครื่องที่อาการเดียวกันกับ ตัวนี้นะครับ ก็สันนิษฐานว่า แคปรันเสียก่อนนะครับ เป็นตัวที่ง่ายที่สุดนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ